ริดสีดวงนี้จะมียาหลายกลุ่ม นะคะ ก็มีกลุ่มที่ใช้ภายนอก จะมีทั้งยาเหน็บ แล้วก็ยาทาเนาะทางทวารหนัก กับกลุ่มที่ได้ยารับประทาน ปัญหาจะเกิดกับกลุ่มที่ใช้ยาภายนอกมากกว่า ก็มาจากการที่ใช้พร่ำเพรื่อหรือใช้มากเกินไป เพราะว่าพวกยาทาหรือยาเหน็บนะคะ ที่ใช้เฉพาะที่นะคะ มันจะต้องใช้ในช่วงเวลาสั้นๆ ถ้าใช้นานเกินไปมันก็จะเกิดอาการข้างเคียงนะคะ แล้วก็บางกรณีมันก็จะทำให้การตอบสนองกับยาลดลงด้วย ก็จะต้องเป็นผู้ป่วยระยะแรกๆ ระยะเริ่มต้นที่ยังมีอาการไม่รุนแรง ซึ่งก็มักจะเป็นระยะที่หนึ่งกับระยะที่สอง แต่ถ้าเป็นภายนอกนี่ส่วนใหญ่จะไม่แนะนำเรื่องยาแล้วจะเป็นการผ่าตัดไปเลย มันก็จะเป็นเฉพาะริดสีดวงภายในที่มันจะมีการใช้ยา สามารถใช้ร่วมกับยารับประทานได้ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีประโยชน์ร่วมกัน ก็คือถ้าเป็นกรณียาเหน็บมันก็จะออกฤทธิ์ลดอักเสบลดบวมลดคันบริเวณรูทวาร แต่ยารับประทานมันจะมีประโยชน์ในแง่ของการเพิ่มการไหลเวียนของเลือด เพิ่มการไหลเวียนของน้ำเหลือง เพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดบริเวณทวารได้ด้วย ก็จะช่วยให้อาการของริดสีดวงทวารดีขึ้น หลายๆคนก็จะกลัวว่ายาเหน็บนี้จะเป็นอันตราย เพราะว่ามีสารสเตียรอยด์อยู่ จริงๆแล้วมันก็มีสารสเตียรอยด์อะค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้อยู่ในระยะเวลาที่ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรือว่าเจ็ดวัน ก็จะไม่มีปัญหา ก็คือจะไม่มีอันตรายนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้นานเกินไปก็จะมีอันตราย ผลข้างเคียงที่เรากังวลส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็น อาการเฉพาะที่ค่ะ ก็คือผิวหนังบริเวณที่ใช้ยาค่ะบางลง แล้วก็จะเกิดผิวแตกลายได้ แล้วก็การที่มีผิวหนังบางลงอะค่ะ มันก็จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแทรกซ้อนอื่นๆได้ง่ายขึ้น เพราะบริเวณทวารหนักมันจะเป็นบริเวณที่มีของเสีย มันก็จะเสี่ยงมากๆในการติดเชื้อแทรกซ้อนนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือใช้ตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็เภสัชกรอย่างเคร่งครัดนะคะ ข้อถัดมานะคะเป็นเรื่องของการเก็บรักษา กรณีที่เป็นยายาขี้ผึ้งนะคะ หรือว่าเป็นครีม ก็สามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บในตู้เย็น ส่วนกรณีของยาเหน็บก็จะมีบางชนิดนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องเก็บในตู้เย็น ที่อุณหภูมิประมาณ สองถึงแปด องศาเซลเซียสนะคะ แต่บางชนิดก็ไม่จำเป็นต้องเก็บในตู้เย็น ก็สามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้ แต่เวลานำไปใช้อะค่ะ จะต้องมาตรวจสอบเม็ดยาก่อนว่ามันนิ่มเกินไปไหม ถ้าเม็ดยานิ่มก็อาจจะต้องไปแช่น้ำเย็น หรือแช่น้ำแข็งให้มันคงรูปก่อน แล้วถึงจะนำไปใช้ได้ ข้อถัดมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน ท่าทางที่ใช้ในการเหน็บยาค่ะ มันก็จะมีทั้งท่านอนตะแคงแล้วก็ท่ายืน ถ้าเป็นกรณีของท่านอนตะแคงเนี่ยค่ะ มันก็จะต้องหลังจากเหน็บยาแล้วควรจะต้องนอนในท่าเดิมอย่างน้อย สิบห้า นาทีก่อน แต่ถ้าเป็นกรณีท่ายืนนะคะ หลังจากเหน็บยาแล้วจะต้องขมิบขมิบก้นเอาไว้ก่อน แล้วก็ไปหาที่นั่งหรือที่นอนที่เหมาะสมอะค่ะ อย่างน้อย สิบห้า นาที เพราะว่า สิบห้า นาทีนี้คือจะเป็นเวลาที่จะช่วยให้ยาละลายตัว แล้วก็สามารถดูดซึมได้ดี แล้วก็มีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ได้เต็มที่ ข้อสุดท้ายค่ะ ก็หลังจากเหน็บยาหรือว่าใช้ยาขี้ผึ้งแล้วนะคะ ก็ควรที่จะไปล้างมือให้สะอาด รวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับหลอดยานะคะ ที่เรียกว่าหลอดต่อค่ะ ก็ควรจะทำความสะอาดหลังใช้ทุกครั้ง ด้วยน้ำสบู่แล้วก็น้ำสะอาดเยอะๆอะค่ะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง ทีนี้เวลาที่ใช้ยาเหน็บหรือว่ายาทามาเกินกว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วไม่ดีขึ้น ก็ควรที่จะต้องรีบกลับไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นโรคอื่นที่ไม่ใช่ริดสีดวงทวารก็ได้ค่ะ